บรรยากาศก็ดี เอ้ยมันมีมันมีคนมาแซมแลมนะ สามแยก เอ้ยกูงัดสามแยกได้กูไม่รู้มันมีรถมาวนๆอ่ะมาช่วยกูหน่อยดิเผื่อมีคนมา มาสามแยกหน่อยนะปะ
เออกำลังไป
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเร็วเร็วมาหน่อยมาหน่อย
ตู้ไหน
ที่ไหนที่ไหน
สามแยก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 
ใช่
มันบัฟกูอ่า น้องชายน้องชาย ตายน้องชาย ตายน้องชายใช่ไหม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มึงตายน้องชายมึงตายน้องชายใช่ปะ มันโง่เว้ยมันมันมันก็ได้แค่นั้นอะแค่เงินแดงอะมันไม่ร้อยให้ผมนะ
ไม่ผมแทงเลยผมไม่สนที่ของข้างในผมเอาความขาดใจเว้ย
น้องชายจ้า มึงน้องชายใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้มึงแน่มึงน้องชายใช่ปะ กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีด้วย โดนแห้งดิครับ กูยิ่งหนาวหนาวอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยมือสั่น เมื่อกี้มันจะเสร็จอยู่แล้ว ยิ่งหนาวหนาวอยู่ไอ้เฮีย ไม่คือมันมันบัฟไม่ใช่เฮียอะไรหรอกมันบัฟด้วยคือมันพูดกวนสตีนเอาง่ายๆกูจะเอามัน กูจะเอามัน ไหนๆก็จะได้ใส่มันแล้วขอแม่งหน่อยแล้วกันวะ ถือว่าก่อนหน้านี้พิมพ์ในกลุ่มไปไปหมดละ ผมได้ยินมันบอกว่าศพในร้าน lk มันบอก มันเหลี่ยมมะเนี่ย มันเหลี่ยมปะ ใช่ปะมันพูดงี้ปะวะถ้าผมได้ยินไม่ผิด ฮัลโหลพี่ชาย รอพี่หายตื่นกัน
อันนี้เราเราเป็นคนงัดใช่ไหมครับ
ใครบอกครับ
บอลเทนนิ่งวะ
เราเราเป็นคนงัดไหมครับ
มึงจะเหลี่ยมตลอดหรอน้องชายมึงจะเหลี่ยมตลอด
โอเคครับ
ก็
อ้าวทำไมวาวา
ทำไม
ก็ของในตัวพี่อะครับ
มันรอดวะ
กูงัดแต่มึงปล้นกูไปมึงก็เอาไปดีมึงจะเหลี่ยมตลอดทำไม
ดูเลยครับดูเลยครับ ฟังนะครับฟังนะตำรวจต้องไล่คนที่มีของครับ
มึงเหลี่ยมตลอดทำไม
ผมไม่มีของในตัวครับผมไม่มีของในตัว
ก็ เอาก็มึงปล้นกูไปก็คือของอยู่ในตัวมึงไงมึงรู้มึงรู้เรื่องปะเนี่ย ตลอดครับเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยว
อ่ะตอนเราเช็คตัวเลยครับเช็คตัวผมเลยครับ
เย็นนี้เดี๋ยวไปสภาด้วยนะครับเพราะว่ามัน
อ่ะ
มันปล้นผมไปเว้ย
เอ่อ
ก่อนนั้นเนี่ยมันมันปล้นผมไปแล้วมันจะเหลี่ยมเว้ย
what
มันต้องไล่คนที่มีของมาครับใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ย มึงเหลี่ยมไงก็คือมึงเหลี่ยมไง
โม่ยังมีคูณสองอยู่ใช่ไหม
กูเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแจ้งสภาหลังเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนแค่นั้นแหละ
โอเค
มันเหลี่ยมตรงไหนครับเหลี่ยมตรงไหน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 ตอบดิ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 
เอา แล้วมันจะมีใครปล้นกูไปอ่ะถ้าไม่ใช่มึง ตอบดิ
อ่ะอ่ะผมปล้นนะครับแต่สุดท้ายของในตัวไหม
ไม่ฟังนะถ้าแก๊งไหนตีชนะก็คือแก๊งนั้นต้องโดนไล่มึงรู้ปะเนี่ย แล้วมึงมีอาการที่อะไรตอนมึงตอนมึงแทงกูตายอ่ะ
ตามตามกฎไม่ใช่ว่าไล่คน
ไม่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 
มึงมีอาการที่อะไร
ที่มีของเหรอครับ
ไม่ไม่
ไอ้สัตว์มึงมีอาการที่อะไร
ตอนนี้เราเราเราอย่า ใช้คำพูดดีๆกันหน่อย คือตอนเนี้ย เหมือน M M MKK เราน่าจะเข้าใจผิดนะการที่เราตีชนะเนี่ยแล้วเราปล้นแต่เราไม่เอาของเนี่ย มัน
ก็ต้องหนีใช่ไหมครับ
มันมองได้หลายมุมใช่คือคือที่ตำรวจปล่อยให้เราปล้นเนี่ยเพื่อที่เราจะเอาของมาแล้วเราต้องหนีตำรวจไม่ใช่ว่าปล้นเพื่อที่จะ อะไรก็แล้วแต่แล้วแล้วเราจะไม่หนีตำรวจเข้าใจไหมที่ตำรวจปล่อยให้ปล้นอ่ะ
แต่แต่ของในตัวเขานะ
อ่าถูกต้องผมเข้าใจว่าของอยู่ในตัวเขา
ของในตัวเฮียอะไรมึงอ่ะปล้นกูไปมึงเอ๋อเฮียอะไรเนี่ย
มึงดูเงินแดงตัวมึงก่อนสิไอ้ควายดูกันร้อน
มึงอะเหลี่ยมเว้ยเอาตรงๆคือตอนแรกมันมันอะปล้น
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวหนีให้กันครับตำรวจเดี๋ยวหนีให้ครับตำรวจเดี๋ยว
ผมขออนุญาตผมขออนุญาตคนตัวผมขออนุญาตคนตัว
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังนะคือฟังนะคือเมื่อกี้มันปล้นผมไปใช่ปะแล้วที่เนี่ย
หนีให้กันครับ
ก็อีกสักพักสักพักหนึ่งอ่ะอันนี้ที่ที่ผมเอ้ยมาดูนะ ก็มันก็มีเงินในตัวผมแล้วอ่ะ เหมือนมันมีคนกิฟไปกิฟมา
ไม่งัดร้านมัน งัดร้านมาได้แค่เงินแดงเหรอ
ก็มันก็มันแทงผมไงเนี่ยตอนเนี้ยเงินแดงอยู่กับผมตอนแรกผมมาโดนปล้นเงินแดงเงินเขียวไปแต่ทีเนี้ยมันก็มีเงินแดงมาอยู่กับผมแล้ว
ไม่งานร้านมันได้ แต่หมายถึงว่างานร้าน
อือฮึ
มาแล้ว
อ่ะ
ปกติมันจะได้
ตอนแรกลุง
แล้ว
แล้วของ
ที่แดง
เศษแต่
ของยังเอ้ย
ออกนอกตัว
แล้ว
แป๊บนึง
จำความ
แล้ว
ดิแป๊บนึงดิใจเย็นดิทีละฝั่งทีละฝั่ง
ตายได้ไงอ่ะตายอยู่ไม่ใช่เหรอเอ้ยจำ
เอ้า
ทีละฝั่งดิ
แม่นจังอ่ะ
เอาเอาฟังฟังสิ
ทีละฝั่งทีละฝั่ง
เอาก็ก็คือฟังสิก็ตำรวจลองสันนิษฐานดูใช่ปะตอนแรกผมมีเงินในตัวใช่ไหมมีเงินเขียวด้วยกับกับเงินแดงตื่นมามันเหลือแค่แค่เงินเขียวอะ เอ้ยไม่ใช่ดิตื่นมามันเหลือแค่เงินแดงอะ
ไม่ตื่นมามันก็มีเงินแดงกับอันนี้นี่
ก็คือคนคนที่ไหนมันมันจะมันจะปล้นแค่เงินเขียวมันไม่มีหรอก
ก็ผมปล้นแค่เงินเงินเขียวไหมครับ
มึงอะเหลี่ยมเว้ย
โทษนะครับ
ง่ายๆเลยคือมึงเหลี่ยม
เหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไร
มึง
ไม่ไม่ตอนนี้ผมสงสัยว่าทำไมงัดร้านถึงมีแค่เงินแดงอ่ะ
เพราะว่าผมแทงเขาตู้หลังครับผมไม่ให้เขางัดเสร็จเลยครับ
ใช่ครับมันมันมันไม่ได้ของตู้หลัง
อ่า
อ๋อ
คือมึงเหลี่ยมก็คือเดี๋ยวมึงไปสภาแค่นั้นแหละแกมึงก็โดนอะตำรวจเอาเงินแดงไป
เหลี่ยมอะไรเหลี่ยมอะไรมึงจำความตายได้ไงมึงบ้าอะไรเนี่ยเอ้ย
มึงเลขอะไรมึงเลขมึง มึงเลขอะไร กูจำความอะไรครับกูบอกไปแล้วครับ มึงเอ๋อเฮียอะไรเนี่ยเขาสันนิษฐานเอาไอ้โง่
มึงสิเอ๋อมึงเป็นเฮียอะไรมึงไม่เอ๋ออะเป็นเฮียอะไร
เออ
ใจเย็น
อะมึง
อย่าอย่า
ใจเย็น
เป็นเฮียอะไร
ด่ากันครับใจเย็นครับ
ใช้คำพูดดี
มึงเป็นเฮียอะไร
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มึงเอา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 
เออเออ
ๆไออันนี้
ได้มึงแหลมกูเองนะไอ้สัตว์เฮียมาดิ
เออกูกลัวมึงนะมามากูเอาอยู่แล้วกลัวกลัวอยู่แล้วน้องกลัวอยู่แล้วมาเถอะ
มาไอ้เฮียมึงมา
ไม่ไม่ไม่งัดร้าน
กลัวอยู่แล้วกลัว
มึงมากูเลยมามึง
จบแล้วพอ
อยู่แล้ว
มามึงมา
พอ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 
มึงไม่ต้องแอคกลัวอยู่แล้วกลัวอยู่แล้วไม่ต้องแอค
ปลดล็อกรถ
กูกระทืบมึงแน่วันที่หนึ่งอ่ะ
พอพองัดร้านจบแล้ว
กูกระทืบมึงแน่
ได้
มึงไม่ต้องห่วงหรอกไอ้สัตว์
ชุบเพื่อนก่อนพี่ว่า
กูจะเอามึงพรุ่งนี้อ่ะวันที่สาม
เออมาวันนี้วันนี้ยังไล่เลย
ไม่ไม่หยุดหยุด
ว่ามึงวันนี้ยังได้เลย
ไม่อันนี้คือจะให้ผมไล่ใครป้าผมไม่ไล่ก็ได้นะทั้งคู่เลย
ไล่ผมก็ได้ครับไล่ผมก็ได้ครับ
ว่ามึงวันนี้ยังได้เลยกูเจอที่ไหนมึงโดนกระทืบแค่นั้นแหละมึงไม่ต้องห่วงหรอกไอ้สัตว์มึงแอคเคียอะไรมึงแอคเคียอะไร มึงแอคเคียอะไรมึงตอบดิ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 
เป็นเฮียอะไร
มึงตอบดิมึงตอบดิไอ้สัตว์มึงตอบดิมึงตอบดิสัตว์มึงตอบดิมึงตอบดิเด็กเคียมึงตอบดิมึงตอบดิมึงเงียบน้ำเคียอะไรมึงเป็นควยอะไรมากป้ายสัตว์
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ครับใจเย็นครับใจเย็น
เออที่ไม่ออก
มึงเหลี่ยมเฮียอะไรมึงเหลี่ยมเฮียอะไรมึงเหลี่ยมทำไม
ไม่ไม่ไม่ lk หยุดได้ไหมผม
ไม่แป๊บนึง
พูดแล้วเนี่ยว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่อันไหนคือเรียกว่าเหลี่ยม
ไม่ไม่ขอขอคุยขอคุยขอคุยกับตอนเราแป๊บนึง
อ่า
เขาเคยคุยกันไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเขาห้ามเหลี่ยม
ผมเข้าใจผมถึงผมถึงได้บอกไงว่าผมไม่ไล่ใครก็ได้นะตรงตรงเนี้ยผมไม่ไล่ใครสักคนเลยก็ได้ แต่ว่าพวกคุณก็รับผลที่ตามมากันเอาเองถ้าถ้าถ้าจะเล่นกันแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่
คน
ตัวเดิมนี่หว่าเนี่ยฟอร์มรู้กฎแต่มึงเนี่ย
ตกลง ตกลงตกลงใครเป็นคนไอ้เนี่ยใครเป็นคนใครใครเป็นคนได้ของอ่ะ
คือผมงัดใช่ไหม
ก็ lk ครับอยู่ในของอ่ะ
คือผมงัดแต่เขามาแทงผมตอนตาย
ไม่มึงคุยดีๆดิมึงมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ก็ไม่ได้ขึ้นมึงกูแต่พวกมึงขึ้นมากูก่อนเป็นอะไร
ไม่มึงอ่ะเป็นอะไร
ไม่มึง
อย่าเพิ่งเถียงกันดิตอนเนี้ย
กูทำไมล่ะเป็นอะไร
อย่าเพิ่งเถียงกันครับ มาเคลียร์กันก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเถียงใจเย็น
ไม่คือ
ไม่คนอื่นในแก๊งมึงไม่เห็นเป็นอะไรเลยทำไมมึง
ไม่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  lk เงียบก่อน lk
ไม่ก็มึงอ่ะพวกมึงอ่ะขึ้นมึงกู
เฮ้ยเอ็ม เอ็มเคจะไม่จะเงียบปะจะเงียบปะตอนเนี้ยคือจะเงียบกันไหมเนี่ย
ครับเงียบเงียบ
เออ ไม่คือ คือถ้าพวกเราจะไม่ให้ผมไล่แบบเนี้ยรอบหน้าผมมาผมไม่ไล่ก็ได้นะ
ไม่ใช่ไม่ให้ไล่ครับ
ผมก็ไม่ได้หนีไปไหนตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ให้ไล่ครับ แต่ผมอยากรู้ว่า
เอ้ร้าน
ว่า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 
มีเรื่อง
ตกลงแล้วแล้วแล้วตีต่อทำไม
MKK เนี่ยมันเหลี่ยม
ทำไมอ่ะ
เหลี่ยมมันปล้นของพี่ว่ามันปล้นเงินแดงพี่วาไปแล้วแล้วมันเหมือนเอาเงินแดงไปให้ใครไม่รู้อ่ะแล้วมันไปให้ตำรวจคนตัวบอกว่าแล้วมันบอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้ของ
MKK
แล้วจะให้มาไล่
เราเรามันมีเคสปล้นไปแล้ว
มาไหนก็ได้พี่ไฮคุยอยู่เนี่ย
ยังไม่ได้หนีครับตอนแรกอ่ะ
อ่ะก็ถูก
ก็หนีก็จบอ่ะทางนั้นเรื่องนี้ก็จบก็ไปหนีแค่นั้นแหละ
ตั้งแต่แรกเราจะเหลี่ยมทำไม
มันเหลี่ยมตำรวจด้วยนะเว้ยถ้าทำแบบเนี้ย
เหลี่ยมตรงไหนครับเหลี่ยมตรงไหน
ไอ้ยาฟังฟังนะ
มึงก็บอกไปเลยว่าให้ตำรวจค้นตัวเลย
ยืนเงียบเลยมึงมึงอ่ะหลุดคอคนเดียวฮะมึงเป็นเหี้ยอะไร
เหลี่ยมไม่ได้ไม่ต้องโดน
ไอ้
เหี้ยอะไรเรียกอะไรเดี๋ยว
ไอ้สัตว์มึงหลุดคอเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ย
โอ้ยหนาวโอ้ยหนาว
ก็เราเราบริสุทธิ์เราก็ให้ตำรวจค้นตัวเลย
ไอ้เหี้ย
อยู่คนเดียว
มีของ
ป่วยหลุดคอ
ผมไล่ก็ขึ้นรถเลยคันไหน
หายสัตว์
เดี๋ยวผมไล่ต่อผมไล่ต่อครับ
ไม่ถ้ามันปล้นไปมันก็โดนไล่มันก็
มันเหลี่ยมตำรวจมัน
เลขอะไรเลขอะไรไม่ไม่มึง
เขาเล่นกัน
มึงมาเงินแดงมึงมาเงินแดง
มันเหลี่ยมก็ปล่อยมันเหลี่ยม
แล้วนะ
มันก็โดนอ่ะ
ฟัง
ให้เขาให้
ฟังมาขับหนีอ่ะ
ของให้นั่นไหม
มึงยิงยาง
แดงอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง โอเคครับ
ไม่คือผมคือผมพูดผิดเลยเมื่อกี้ตอนผมเล่า
โทษนะครับ
เรามันแบบว่า
ผมพูดผิด
ขึ้นรถแล้วขับไปอ่ะ
ผมพูดผิดว่า
ตอนเราไล่ใครอ่ะ
ผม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 จำได้ว่าเงินแดงมันหายผมพูดผิด
เลือนจังวะ
ไปไป
เดี๋ยวมันถามว่าผมจำความตอนศพได้อีก
คือมัน
ผมเล่าผิดเมื่อกี้
เพื่อนแบบ
โอ้ยหนาวไอ้เหี้ยรถแอร์
คนในแก๊งมันอ่ะแบบรู้ความนะเว้ยแบบเงียบจัดไอ้เหี้ยแม่งมีไอ้เหี้ยหลุด
ไม่ไม่เอาจริงเมื่อกี้ผมขอโทษพี่แต่ว่าตอนที่มันแทงผมใช่ไหมมันดาบมันมันแหลมใส่ผมอ่ะคือมันมันพูดกวนส้นตีนอ่ะพี่เอาง่ายคือมันพูดกวนส้นตีนอ่ะผมเออพอมันแม่งมาเหลี่ยมอย่างนี้อีกผมเลยนี่พี่
มันเลื้อนมันเลื้อนไอ้เหี้ยนี่มันเลื้อนไอ้ไอ้เหี้ยปีเตอร์เนี่ย
แล้วแล้วแล้วทำไมมันอยู่ตำรวจถึงไปไล่มันอ่ะ
มันมันต้องไล่มันถูกแล้วเว้ย
ก็ก็ถูกแล้วแล้วแล้วมันกินเงินแดงมาให้ให้ตำรวจจะไล่มันจะให้ตำรวจไล่เราถูกไหม
ไม่ไม่พี่คือเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอันนี้คือมีแค่เรารู้ใช่ไหมตอนแรกมันปล้นผมไปผมผมได้แค่เงินแดงผมไม่ได้ผมงัดตู้ในไม่ได้
มึงมันไออันนี้มันเป็นกิจกรรมมันจำความได้
จำความได้เหรอ
มันใช้ overlay ได้ใช่มันใช้ overlay ได้
มันเป็นกิจกรรม
ตอนแรกมันมันปล้นรอบแรกผมมันปล้นผมไปหมดเลยแต่พอรู้สึกว่าเหมือนมันกิฟมากิฟเงินแดงให้ผมอะมาปล้นผมแล้วก็เอาเงินแดงให้ผมแล้วผมได้ยินมันบอกว่าโอเคงั้นครับอยู่ในตู้ก็คือมันเจตนาเหลี่ยมแล้วพี่แค่แค่เนี้ยแต่ตอนนี้ผมหนาวพี่
ตำรวจมันโดนแบล็คลิสต์ตำรวจด้วยนะเว้ย
สภาได้ปะ
ไม่รู้ว่าเรื่อง
มันแจ้งสภาได้
แจ้งสภามันแค่โดนบำเพ็ญกับโดนปรับไม่ไม่เท่าไหร่เอง
ไม่แต่ก็ดีกว่ามันไม่โดนเว้ยก็ก็จะแจ้งก็แจ้งแต่ว่า
มีหลักฐาน
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเรื่องตอตอรออ่ะเขาเคยบอกแล้วว่าอย่าอย่านี่อย่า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 เหลี่ยมไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมตอรอ
โดนแบล็คลิสต์ตอรอนะ
เหลี่ยมตอรอเหมือนโดนใบเดอร์พี่ถ้าเหมือนเหลี่ยมอะไรเงี้ย
ไอ้ไอ้ว่าแล้วเรื่องเรื่องอันนั้นไปแจ้งยัง
แจ้งกันไปแล้วพี่แต่เดี๋ยวผมแคปให้ดูไหมในกลุ่ม
เขาว่าไงบ้าง
เอาแคปลงดูดิในกลุ่ม
เขาว่าไงบ้าง
แก๊งมันคนอื่นแบบเงียบนะเว้ยไอ้เหี้ยรู้ความนะมีไอ้เหี้ยน่ะหลุดคอกอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยฟอร์มลุกกดชิบหาย
ให้มันฆ่าเราตายหมดแล้วมันจะให้มันมันจะให้มันจะไม่โดนไล่ได้ยังไงวะกูงงกับมันวะมันเป็นคนฆ่าเราเองอะ
ไอ้หัวเขียวนี่มันฟอร์มรู้ตั้งแต่แบบว่ากดไอ้เซิร์ฟรีแล้ว
กดไอ้นี่ไง
กูดาว
กฎหมายนะกฎหมายอะที่
ห้ามตีละไอ้เหี้ยมึงมึนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
แต่มันปัญญาอ่อนจริงนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ฟอร์มรู้กฎไอ้เหี้ยแต่ไม่อ่านนะรุ่นรุ่นนี้
แบบไม่ช่วยแหละยืนฟังไอ้เหี้ย
แม่เพื่อนมันรู้หรือเปล่าอันไหนถูกอันไหนผิด
รูปที่สองใครเอามาจากไหนมาเนี่ยโคตรโคตรสวยนะนะ
เออใครเขาทำวะน่าจะเป็นคนเราทำเองวะแม่งโดนจับด้วยอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ย
มันมันขับหนีไม่เป็นหรือเปล่ามันเลยมาโบยให้เรา
เนี่ย
เอาแต่ของไอ้ชุบมือเปิด
แต่แม่งเล่นน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเล่นกับแม่งวะแม่งเล่นไงเว้ยทุเรศจัด